MT สี่สิบเจ็ด อำนาจเจริญ สุพรรษา วัฒนานุสิทธิ์
MT สี่สิบเจ็ด อำนาจเจริญ สุพรรษา วัฒนานุสิทธิ์
ประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรอบตัดสินนะครับ เราอยู่กับพวกเธอสาวงามทั้ง ยี่สิบ คนสุดท้ายที่เข้าสู่รอบ Top ยี่สิบ ของเราครับ แต่จะมีเพียงแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นที่เธอได้เข้าไปในรอบต่อไป ซึ่ง Top สิบเอ็ด ของเรานะครับ คนแรกที่จะได้เข้าสู่ MT สี่สิบเจ็ด อำนาจเจริญครับ สุพรรษาวัฒนานุสิทธิ์ เหลืออีก สาม ที่เท่านั้นครับ ยินดีต่อเนื่องกับ MT
I like getting compliments, compliments how I'm feeling. Oh, I'm not always selfish, just bad at romance. It's not in my bones. I've always been told one day I'll find somebody who changes my mind. If they come along, I won't think twice. 'Cause I already got a good thing with me. Yeah, I already got everything I need. The best things in life are already mine. Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good thing with me. Yeah, I already done everything I dreamed. I'm good by myself, don't need no
และขอประกาศผลผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายของนางสาวไทยในปีนี้ แสดงความยินดีกับ MT สี่สิบเจ็ด อำนาจเจริญครับ สุพรรษาวัฒนานุสิทธิ์ครับ
และคนที่สี่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ M
สี่และห้า เรียนเชิญครับ MT สี่สิบเจ็ด เลือกคำถามครับ
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับ สามสิบ วินาทีและนี่คือคำถามของคุณครับ มโนรา หมอลำ ลิเก หรือฟ้อนสาวไหม ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมและศิลปะการแสดงที่ล้ำค่าของพวกเรา คุณในฐานะที่กำลังจะเป็นนางสาวไทยยุคใหม่ จะทำอย่างไรให้การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประชานิยมของไทยเหล่านี้ มีมิติใหม่และน่าสนใจในระดับโลก เทียบเคียงกับ T-pop หรือ Boy Love Series เชิญครับ
ค่ะ แอมคิดว่าทุกคนอาจจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะคือวัฒนธรรมโบราณ แต่แอมนี่แหละค่ะ จะเชิดชูและเป็นซอฟต์พาวเวอร์นำเสนอทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ออกมาดีที่สุดขอบคุณค่ะ
และขอเชิญท่านต่อไปค่ะ เอ็ม ที สองสาม พัทลุง อาราเบล
ต้นนะครับ ผู้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายอยู่กับเราบนเวทีอีกครั้ง และเรากำลังจะได้ทราบกันแล้วว่าใคร ที่จะได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สี่และรองชนะเลิศอันดับที่สามครับและผลจะประกาศเริ่มต้นจากรองชนะเลิศอันดับที่สี่ของนางสาวไทยประจำปีนี้ ได้แก่ เอ็ม ที เอ็ม ที สี่เจ็ด อำนาจเจริญครับ สุพรรษาวัฒนานุสิทธิ์ครับ เรียนเชิญครับ คุณสอนสรสวิทยาเรืองสุขรองอันดับสี่นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบมงกุฎและสายสะพายประจำตำแหน่งครับอำนาจเจริญของเราครับ เอ็ม ที สี่เจ็ด นะครับ นี่คือรองอันดับสี่นางสาวไทยได้รับมอบมงกุฎและสายสะพายประจำตำแหน่งนะครับสวยงามจริงๆครับ ขอบคุณคุณสอนสรสนะครับ รองอันดับสี่นางสาวไทยในปีที่ผ่านมาครับ เป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพายให้กับเธอครับ เอ็ม ที สี่เจ็ด อำนาจเจริญครับ ยินดีด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญ คุณปิยพรแสนโกศิกครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท TPNGlobal จำกัด ได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีมอบเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับ มอบให้กับ เอ็ม ที สี่เจ็ด ครับ รองอันดับสี่ของเรา ความภาคภูมิใจของครอบครัว ความภาคภูมิใจของอำนาจเจริญนะครับ ขอบพระคุณคุณปิยพรแม่ปุ้ยของเราเป็นอย่างสูงเลยครับ และขอเรียนเชิญคุณณัฐพัฒน์คงประพันธ์นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มอบช่อดอกไม้จาก Flow Design เก่งมาก ๆ เลยนะครับ รองอันดับ สี่ นางสาวไทยของเราครับ ขอบคุณคุณณัฐพัฒน์คงประพันธ์ด้วยนะครับ เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด อำนาจเจริญปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ และเราจะต่อเนื่องนะครับ กันที่ตำแหน่งรองอันดับ สาม ครับ